สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ทุกๆท่านนะครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยว record วันเลย วันนี้วันที่22เดือน7ครับปี66วันเสาร์ 3:18 น37 วินาทีนะครับก็เป็นหนึ่งวันที่ลูกค้า มากันมากมายก่ายกองเลยครับใช้คำนี้เลยนะครับ แล้วก็แต่วันนี้เป็นลูกค้าในพื้นที่ซะส่วนใหญ่แล้วก็พื้นที่แก่งหางแมวที่ผมอยู่นะครับแล้วก็ลูกค้าพื้นที่ในจังหวัดตราดก็มาเมื่อเช้านะครับแล้วก็จันทบุรีนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าในโซนพื้นที่จันทบุรีครับก็ ซื้อไป100ต้นครับ100ต้น หมอนทองทรงกิ่งข้างครับก็อย่างที่ผมเคยแจ้งเสมอนะครับว่าเพื่อนสมาชิกของผมที่เป็นโซนภาคตะวันออกเนี่ย เรโชเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 70% แล้วกันนะครับก็จะชอบนิยมปลูกกิ่งข้างกันนะครับแต่ถ้าเพื่อนสมาชิกของผมที่อยู่ทางพื้นที่ภาคใต้นะครับหลายท่านเนี่ย ก็เรโช 70% เหมือนกันแต่จะเป็นกระโดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะปลูกกิ่งข้างหรือกิ่งกระโดงเนี่ยครับก็เหมือนกันเพราะมันคือพันธุ์เดียวกัน แต่มันก็จะมีข้อเด่น ข้อดีข้อเด่นที่แตกต่างกันนะครับก็แล้วแต่ชื่นชอบนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว พฤติกรรมโดยรวมของโซนภาคตะวันออกก็จะปลูกกิ่งข้างซะส่วนใหญ่นะครับ กระโดงก็เยอะนะครับแต่กิ่งข้างมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับอันนี้ทีมงานผมคัดแล้วก็ยกให้กับเพื่อนสมาชิกตอนนี้ลูกค้าของผม ไปร้านกาแฟครับไปร้านกาแฟที่มิกซ์ลองคาเฟ่ในที่อยู่ในลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ ก็มั่นอกมั่นใจครับให้ทีมงานของผมคัดต้นออกมาให้นะครับ รุ่นนี้ก็อยู่ที่80 บาท80 บาทนะครับแล้วก็มีรุ่นข้างๆเนี่ย70 บาท อันนี้80เนาะอันนี้ก็รุ่นข้างๆ70 บาทลูกค้าเลือก รุ่น80 บาท สมบูรณ์ครับบายเบย ก็ใครที่มาไม่ได้นะครับแล้วอยากได้ราคาที่เรียกว่าราคาซื้อหน้าสวนเนี่ยนะครับ ผมจะมีจัดส่งให้อยู่ สองแบบนะครับก็คือลงกรงไปรษณีย์นะครับโลพาเลทนะครับเป็นกรงเหล็ก อันนี้ก็ได้ราคาซื้อหน้าสวนไปเลยนะครับเพราะว่าเราก็แค่ นำไป ขนส่งได้เลยไม่ต้องมีการแพคเกจจิ้งอะไรเยอะมากมายแต่บริการใส่ถุงเก็บ ความสะอาดเก็บความชื้นให้นะครับ แต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบริการที่เป็นรถเช่า ครับก็ รถเช่าก็มีทั้งหลายไซส์ครับไม่ว่าจะเป็นรถคอกแซงหรือว่าคุณอยากจะได้6ล้อสั้น6ล้อยาวเรามี partner ของเราเยอะมากครับที่วิ่งงานกับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับที่เรียกว่าส่งกันทั่วประเทศนะครับข้อดีที่เรามี partner ก็คือ partner ของเราเนี่ยเขาจะมีประกันสินค้าเพราะฉะนั้นในเวลาซื้อเนี่ย เขามีประกันเสียหายนะครับเขามีประกันเสียหายเป็นธรรมชาติของ รถร่วมอยู่แล้วนะครับที่เขาจะมีประกันสินค้าอยู่แล้ว ก็วันนี้นะครับก็ให้ดูกว้างๆนะครับก็แบบนี้เนาะ เมื่อเช้าลูกค้าตราดก็มาเอาหนามดำไปครับหนามดำไปโอชิไปวันนี้ก็จะมีลูกค้ามาซื้อ จากกรุงเทพบอกว่า มาซื้ออะไรทองลาบู ยาวลิ้นจี่แล้วก็นวลทองจันทร์นะครับราคาหน้าสวนไปนะครับ เห็นบอกว่าจะไปปลูกสุราษฎร์นะครับอาจจะกลับเอาไปกลับใต้นะครับก็เน้นกระโดงนะครับเน้นกระโดงไปก็เฟ้นไปใช้คำว่าเฟ้นแล้วกันโชคดีมีกระโดงให้ ก็อย่างที่แจ้งนะครับเพื่อนสมาชิกผมทางภาคใต้ชอบกระโดง นะครับ เบญจพรรณเนี่ยมันหากระโดงยากเลยครับแต่เดินดูบอกว่าอันนี้กิ่งข้าง มันจะหมดแล้วก็ลูกค้าก็เอานะครับ ก็อยู่ที่ความนิยมชมชอบเนาะ จะ <coughs> อันนี้ก็เป็น ต้น70 บาทเมื่อเช้าก็จะมีลูกค้าพื้นที่มากันเยอะมากเลยครับมาซื้อต้น ต้นละ50 บาทนะครับมีรุ่น50 บาทด้วยแล้วก็ โปรโมชั่นของ50 บาทซื้อหน้าสวนเนี่ยนะครับก็คือ5ต้น200เหมือนซื้อ4แถม1อ่ะเหมือนซื้อ4แถม1อ่ะครับคือ5ต้น200นะครับก็ซื้อกันเยอะ ซื้อกันพ่องไปเยอะมากเดี๋ยวก็ต้องเอา คัดไม้มาวางให้จัดโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับ เมื่อวานก็มีกิ่งข้างตรงนี้ครับ เยอะเลยแต่ยังไม่ได้เอาไม้มาลงเลยนะครับต้องไม้มาลงหมายความว่าเดี๋ยวผมต้องย้ายไม้โซนเลี้ยงเข้ามานะครับ อันนี้ให้ดูก่อนรุ่น80 บาทที่เพื่อนสมาชิกผมซื้อไป คัดครบยัง ครบแล้วเนาะ ใครสนใจนะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวนะครับอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นพื้นที่เป็นอำเภอเป็นตำบลที่ติดต่อกับจังหวัดระยองนะครับเราก็อยู่ติดระยองเลยเป็นอำเภอติดต่อกันนะครับ ก็เดินทางมาได้นะครับใบสวยใหญ่สมบูรณ์นะครับแล้วก็เรียกแทงว่า พร้อมปลูกสะอาดสะอ้านใบสะอาดสะอ้านแข็งแรงใบใหญ่ ใบหนานะครับ พร้อมปลูกได้เลยพร้อมปลูกได้เลยนะเดี๋ยวกำลังจะขึ้นสินค้าให้กับเพื่อนสมาชิกของเราละเพราะว่าลูกค้าเราจ่ายตังค์ละนะครับจ่ายตังค์ละ ก็เลยว่าจ่ายตังค์เสร็จก็เลยบอกว่าขอไปซื้อกาแฟก่อนขอไปซื้อกาแฟก่อน อันนี้80 บาทนะครับอันนี้150 บาท150 บาทอันนี้ก็รุ่น200แต่เมื่อวานนั้นลูกค้าบอกใช้เยอะผมก็เลยเอาไป ราคาพิเศษ250เหลือราคาพิเศษเหลือ200นะครับอันนี้ก็ ยังไม่ได้เรียงเลยลูกค้ามาคัดไปอันนี้เราขายไปเท่าไหร่เนี่ย100 เดียวนี่ล็อกนี้ขายไป100 เดียว เป็นล็อกพิเศษเป็นล็อกพิเศษเนี่ยลูกค้า อันนี้เป็นล็อกทั้งแถวเนี่ยเป็นล็อกราคาพิเศษที่จัดโปรโมชั่นให้กับเพื่อนสมาชิกไปก็ได้ไปต้นละ100แบบเนี้ยต้นละ100แถวนี้แค่แถวเดียวนะแถวนี้แถวเดียว อ๋ออันนู้นอีกครึ่งนึง ก็ใครสนใจก็ล็อกซื้อไปก็แล้วแต่ครับเพราะว่าต้นละ100รุ่นใหม่แบบนี้ต้นละ100รุ่นใหม่ไซส์นี้กระโดง นะครับกระโดงไซส์นี้อันนี้ โปรโมชั่น อันนี้ต้น150อันนี้เพิ่งย้ายมาจากโซนเลี้ยงก็ยังไม่ขายเลยเอามาวางไว้ก่อนรอให้ไม้เนี่ยมันตั้งตัวก่อน ส่วนนี้กิ่งข้างครับก็150 บาทหน้าสวน สวยโหสมบูรณ์มากดูไม่อยากจะโชว์ใบเลยดูดิ สมบูรณ์จริงนะครับสมบูรณ์จริงใบสมบูรณ์จริง ใบ เขียวใบใหญ่ ใบหนาใบเขียวใบใหญ่ใบหนา ไม่กลัวแดด สมบูรณ์ ใบเต็มนะครับ แล้วก็มีรุ่น300รุ่น300ข้างๆเป็นกระโดง รุ่นนี้ก็ขายดีรุ่นนี้ก็ขายดีครับรุ่น300เนี่ย ให้ดูใบก่อน เนี่ยดูใบโหยอดเยอะเดินดีจริงๆนะครับเนี่ย รุ่น300ซื้อเยอะมีลดผมพูดเลย ซื้อเยอะมีลดนะครับซื้อเยอะมีลดไม่ต้องกลัวว่าซื้อเยอะแล้วอยากจะได้ราคา มันจะ กลายเป็นว่ายิ่งซื้อเยอะได้ราคาถูกบอกได้เลยครับไม่ใช่ว่าซื้อเยอะแล้วคุณจะบอกโอ้โหราคามันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้ราคาดีนะครับ นี่รุ่น250เอาไปก็เอาเยอะๆเอาไป200ครับ รอดูขึ้นนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็จะขายกันเป็นเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น หมอนทองและเบญจพรรณทุกท่านเห็นตรงนี้คือ80 บาท นะครับก็ผมก็มีไม้ หลายท่านจะถามว่า ไม้เมตรหนึ่งไม้อะไรเงี้ย ราคาเท่าไหร่ นี่ก็เมตรหนึ่งแล้วเนาะนี่ก็เมตรหนึ่งได้แล้วนะ นี่ก็เมตรหนึ่งได้แล้วนะเมตรกว่าด้วยนะครับเมตรกว่าด้วยนี่ก็80 บาทบางอันก็100นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามาได้มาที่สวนครับมาได้ก็มาที่สวนไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าถามราคาถามไซส์ผมเลยคุณมาเลยผมมีไม้คุณเยอะแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยครับ เรียกว่ามาพร้อมจ่ายได้เลยนะครับ คือมีรองลังอ่ะมีรองลังนะครับคุณอยากได้ไซส์ประมาณไหนราคาไหนเนี่ยผมมีให้อยู่แล้วเพราะว่าหมอนทองเนี่ย มากไซส์หมอนทองเนี่ยเรามีมากไซส์ครับ ดูใบสวยจริง เนี่ยสมบูรณ์จริงครับสมบูรณ์หมดเลยเห็นไหม สะอาดสะอ้านนะครับใบไม่เป็นขาวๆด้านๆอะไรทั้งนั้นเลยครับใบสวยใส เห็นไหมครับสวยใสสะอาด เนี่ยครับสวยใสสะอาดหมดครับทุกใบ นะครับเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในการ ป้องกันเนี่ยเราใช้อย่างดีนะครับคือเรียกว่าเกรดพรีเมียมอ่ะ เขาเรียกว่าสินค้า luxury นะครับถ้าซื้อจากเราเนี่ยนะ เรียกว่าพรีเมียมเลยนะครับเนี่ยดูใบสมบูรณ์ใบดำใบสะอาดแข็งแรง ต้นสะอาดสะอ้านนะครับ เนี่ยหงายไปหงายมาก็ใบดีหมดนะครับเดี๋ยวเห็นไหมใบสวยดี เดี๋ยวรอดูทีมงานผมเรียงสินค้าให้กับเพื่อนสมาชิกของเรา นะ เราว่าไง ทำไมอ่ะ ปล่อยยังอ่ะปล่อยยังปล่อยหรือยัง โอเค ถุงข้าวแล้วเหรอ ไก่หมดเปล่า โอเค โอเครับฟัง แล้วพี่ไม่ได้ไปไหนนะ นะ <laughs> โอเครับฟังเฉยๆ <laughs> แบบนี้ครับ ก็
มาส่งให้สุด
ให้80 บาทครับกับเพื่อนสมาชิกของผมนะครับก็ถือว่าคุ้มแหละนะแล้วก็ ไม้อยู่ในจุดที่เรียกว่าสามารถที่จะปลูกได้เลยจริงๆเรียกว่า ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปทำสแลนเพิ่มเลยนะผมพูดเลยนะครับไม่มีความจำเป็นต้องไปทำสแลนเพิ่มเลยถ้าคุณไม่อยู่ในภาวะที่เรียกว่า <coughs> ลมแรงจัดๆหรือแดดแรงมากๆถ้าระยะเนี้ยปลูกได้เลยนะครับผมว่าหลายท่านก็ฝนตกแล้วนะครับแล้วก็อากาศมันก็ไม่ได้ถึงกับร้อนที่เรียกว่าถึงระยะ sunburn ก็ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ ลมไม่แน่ใจแล้วแต่พื้นที่นะครับแต่สามารถปลูกได้เลยถ้าคุณพื้นที่แบบลมไม่จัดอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นต้องพังสแลนเลยครับเพราะไม้ผมไม่ได้กลัวแดดนะครับใบหนาเลยเนี่ยใบหนาอึบอย่างนี้เลย นะฮะใบหนานะครับ ใบเข้มใบใหญ่ใบหนา ครบยัง ครบแล้วเนาะ เดี๋ยวรอเขาเรียงหน่อยนะครับ อันนี้เมื่อกี้ลูกค้าบอกที่ไหนนะจำไม่ได้ละ แถวนี้แหละ นี่นะครับก็สลบลม slope อย่างดีนะครับก็ พูดเสมอนะครับใครมาสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เนี่ยคุณไม่ต้องไปทำคอกอะไรมานะถ้ารถคุณไม่ใช่ รถมีแซงนะครับไม่ต้องไปทำก่อไม้อะไรมานะครับ มันจะกลายเป็นว่าเพื่อนสมาชิกคิดว่ามันจะใช่แต่มันก็ไม่ใช่นะถ้าคุณมากระบะเปล่าๆแบบนี้นะครับ คุณจะได้ไม้เยอะนะครับได้ไม้เยอะแล้วก็ ซื้อสแลนคุมผืนเดียวก็จบแล้วนะครับแล้วก็เราเวลาเราคุมอย่างดีครับเราคุมอย่างดี สินค้าของเราเราคุมอย่างดีนะครับ ให้ดูใบสวยสะอาด นี่ ยอดเรียงกันอย่างสวยงามนะครับ ป้องกันลมเลย เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย100 ต้นแถวเดียวก็อยู่แล้วคันนี้ก็น่าจะเรียงเฉยๆเนี่ยก็130 ต้นได้แล้ว อันนี้แค่100 ต้นเอง สวยจริงๆครับสวยจริงๆ พร้อมจริงๆนะครับ ผมว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากจะเดินทางมาที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ก็ผมว่าก็คุ้มค่านะครับกับราคาที่คุณจะได้แล้วก็สินค้าที่ Luxury นะครับก็ผมใช้คำว่าเรา Luxury เลยแหละเพราะว่าสินค้าเนี่ย เราเต็มที่นะครับเราเต็มที่มากในการเลี้ยงนะครับให้ได้คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเป็นผู้ผลิต เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกทุกคนว่าผมมีราคาให้ทุกคนนะผมมีราคาให้ทุกคนนะครับมีจำนวนมาให้ผมมีเท่าไหร่เงี้ยเรามาคุยราคากันได้เพื่อให้เพื่อนสมาชิกของเราได้สินค้ากลับไปปลูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้ามันก็จะไม่มีความเรียกว่าตึงมันก็จะไม่ได้ตึงอะไรมากมายนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการคุยกันถ้าบอกผมมีจำนวนประมาณนี้เนี่ย เอารุ่นไหนดีอะไรเงี้ยผมก็จะมีให้ทุกเพื่อนสมาชิกนะครับเพราะว่า มาคุยกับผมผมก็จะเป็นคน final ราคาให้กับเพื่อนสมาชิกอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็หลายท่านก็ แต่ส่วนน้อยครับที่จะไม่ได้ไม้กลับบ้านนะถ้านอกจากว่าแจ็คพอตไม่เจอผมกันนะ เพราะว่าบางท่านเขา <coughs> ใช้เยอะนะครับอยากจะได้ราคาแบบว่าดีๆนะครับ แล้วก็ ต่อรองกันเนาะต่อรองกันก็ทำผมบอกแล้วว่าน้อยเจ้ามากที่จะ ไม่ซื้อนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันเร้าใจจริงๆราคาเนี่ยมันเร้าใจจริงๆกับคุณภาพแล้วก็ลักษณะต้นนะครับ ดูใบดิ สมบูรณ์เนี่ยต้นสมบูรณ์มากเลย ก็จริงๆช่วงนี้ลูกค้าพื้นที่เยอะมากนะครับเพราะว่าทางตะวันออกเนี่ยเริ่มปลูกกันแล้วนะครับ <coughs> หลายคนถามว่าทำไม ชอบปลูกหน้าฝนจริงๆจริงๆเนี่ยคนตะวันออกอ่ะส่วนใหญ่ไม่ได้อยากปลูกหน้าฝนหรอกนะครับผมพูดเลยถ้าเป็นคนสวนจริงๆเนี่ย เพราะว่าทุเรียนปลูกได้ทั้งปีแล้วก็ถ้าใครสามารถทำระบบน้ำและสามารถปลูกหน้าแล้งได้เนี่ยเขาจะปลูกกันเลยนะครับเพราะว่ารากมันไม่เย็นรากมันไม่เย็นมันก็โตไวนะครับ แต่แค่การปลูกหน้าฝนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่คนคิดแบบมันฝนช่วยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับความชื้นในอากาศเยอะฝนช่วยเป็นเอ็นปลูกไปแล้วใบเขียวดีเพราะว่าฝนคือเป็นค่าเอ็นนะครับ แต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีสัมผัสกับเรื่องเวลาเพื่อนสมาชิกชาวสวนเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทำที่เนาะ แต่จริงๆมันก็จะมีเรื่องของว่าเราก็ ช่วงที่เขาทำต้นเอาลุ้นดอกทำล้างต้นเขาก็ มีจังหวะไงเมื่อมีจังหวะปุ๊บพักต้นพร้อมแล้วทำอะไรเสร็จแล้วก็จะเริ่มปลูกกันแล้วอย่างเงี้ยครับ ทางเพื่อนสมาชิกโซน ระยองจันตะนี่ก็จะเริ่มปลูกกันแล้วเพราะว่าทำที่แล้วก็ ทำต้นเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงที่เราสามารถพักผ่อนได้นะครับแล้วก็ไปขยายกิจการเพิ่มนะครับส่วนสวนที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าพร้อมแล้วนะครับบางคนก็ ทำใบชุด2เสร็จละชุด2เสร็จละก็บางท่านก็ได้ใบชุด3นะครับเพราะว่าได้จังหวะโกงช่วงเอาลูก1ใบนะครับผมมีท่านหนึ่งคุยอยู่แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ใบชุดที่2กัน เดี๋ยวช่วงสิงหานี้ก็จะสบสารกันก็จะเป็นช่วงที่ยุ่งๆกันอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เลยจะเริ่มลุยปลูกกันเยอะละเริ่มลุยปลูกกันเยอะละเพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกต่างจังหวัดที่ไม่เคยปลูกทุเรียน ก็มาคุยกันได้นะเพราะว่า มาคุยกันได้เพราะว่าเราทำสวนอยู่แล้วนะครับก็เลยมาคุยกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กัน เสร็จแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวคุมทีเดียวจบนะครับ ไปแบบสวยๆเลยไปแบบสวยๆเลยเห็นไหมให้ดู แบบนี้ครับ ไปสวยก็เปลี่ยน อย่างเงี้ยสวยๆคุมไปแบบสวยๆเรียงไปสวยๆ แบบนี้นะครับ มาให้ครบ2ต้นพอดีผมสแลน ก็เกี่ยวหูจบเลยทีเดียว ผมชอบจริงรถมีหูเนี่ย ไปง่ายดีเนี่ยรถมีหูเงี้ยเนี่ย รถบรรทุกเนี่ยครับรถตอนเดียวจะชอบมีหูบางคันไม่มีหูนี่มา ทำไมไม่ทำหูมาเนี่ยรถ เรียบร้อยครับแบบนี้สวยๆนะครับเดี๋ยวทีมงานผมก็จะเรียนสแลนอันนี้ลูกค้ามาเองแต่ถ้าไม่มีก็คุณก็มาเอาได้ นะครับให้ดูบรรยากาศนี้ปิดแล้วนะครับ โอเค กับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับสนใจกิ่งพันธุ์ทุเรียนมีหลายไซส์ นะครับกับหมอนทองนะครับแต่ถ้าเป็นจำพันธุ์พันธุ์อื่นๆเนี่ยก็จะมีเป็นรุ่นๆนะครับเป็นรุ่นๆก็ลองดูใครสนใจแบบไหนลองดูครับผมไล่ให้ดูบรรยากาศสดๆตรงนี้นะครับรุ่นนี้คือ80 บาทซื้อหน้าสวน80 บาทซื้อหน้าสวนครับ เดี๋ยวนะหน้าก็เตรียมแปลงไว้ พอเข้าหน้าฝนก็ปลูกได้พอดีใช่ใช่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับสไตล์คนสวนน่ะจริงๆมันจะเป็นเรื่องของการขยายกิจการกันส่วนใหญ่นะ ส่วนถ้าจริงๆหลายคนก็บอกว่าคนสวนปลูกทำแปลงใหม่เยอะมากเลยแต่จริงๆถ้าไปคุยกันจริงๆเนี่ย ทำสวนก็อยู่แล้วทุกคนหลายคนทำสวนก็อยู่แล้วนะครับก็คือหมายความว่า เวลาขายได้ขายโน่นขายนี่ได้ก็จะเริ่มขยายกิจการกันโดยการที่หาที่เพิ่มแล้วก็ สร้างสวนเพิ่มนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสร้างสวนเพิ่มกันซะเยอะนะครับ ก็อยากให้เพื่อนสมาชิกต่างจังหวัด มีอารมณ์แบบนี้เหมือนกันคือเราชอบมากนะครับเวลาเพื่อนสมาชิกขยายกิจการกันเนี่ยเดี๋ยวเราล้างเชือกไง ทำเชือกไขว้เอา ทำเชือกไขว้ครับเพราะว่าสแลนเพื่อน เท่าไหร่เนี่ยไม่ถึง2 เมตรหรอ เมตรหนึ่งเหรอ เมตรครึ่งเหรอสแลนกว้างน้อยหน่อยโอเคมีอะไรจะบอกเพื่อนสมาชิกเราหน่อยไหมขายของหน่อยมองกล้องหน่อยเร็ว มองมาเชียร์เชียร์เชียร์
แก้วเชียบไป
มายายหันหน้านี่พรีเซนเตอร์มาแล้วลูก
<laughs>
ขอสโลแกนหน่อย
ขอโทษนะคะที่ทำให้คุณรวยขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับเจอกันครั้งหน้า นะครับ กับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับสวัสดีครับ